สบายดีสบายดีทุกคนยินดีตอนทับกอสุซองวิตวอาคาโกเนาะมือ่อนี้ก็กลับมาพบกันเส้นเกา่าเ้นเคิลทผู้สมเป็นช่วงฤดูปลูกต้นไม้เนาะมิโตกะก็เว่ามาปลูกดอกไม้เนาะที่จริงปลูกได้สองเอแล้วท้ชม่าทำอิทแมน่หน้าบ้านนี่จะเป็นดอกไม้หลายๆเนาะแต่ว่าเนื่องจากว่าทมขีดมมข้ดินยุนี่ทุ่มทมขี้ดินตั้งแต่ยุนี่มาทมอยูอ่าหน้าบ้านเฮานะเพราะว่า,ายุนี่จะเป็น ต้นมักมีนะต้นนั้นนอนแล้วก็เลยแบบพาต้นม,มักมีทิ่มแล้วก็เอาขี้ดินของอยูนี่มาทมใส่ทางหลังเพราะมันจะเป็นดอยนะก็เลยว่าเ็ให้ต้นไม้ของเฮาเสียหมเนาอตายมดก็เลยามาปลูกต้นไม้แห่งว่าช่วงนี้มีต้นไม้หลายๆชนิดเลยคุณู้มที่อาปลูกแล้วก็ดอกไม้งามนแล้วก็ใส่เวลาบดดูนเลยก็เลยว่าวก็จะมาปลูกตอนนี้ก็ปลูกหลังแล้วแล้วก็ทั้งพุ่นก็อยู่ทั้งนั้นก็ปลูกแล้ว,ลวนะ แต่ว่าเมือ่อนี้มีตัวได้พันมาอีกหลายๆสชนิดที่แบบงามๆเลยตัวก็เลยว่ามาปลูกตือมัมาเลยใช้เวลาไม่ไม,ไม่ไม่นานนะคะเดี๋ยวมันก็จะดอก,อกเองเเ้อททาตุ่ม โอเคนะคะตอนนี้ก็แล้วก็ปลูกต้นไม้เสร็จเป็นที่เย้พ่อยแล้วเนาะแต่ว่ามื้อนี้คอนเทนต์ของมื้อนี้เป็นตัวกับโบเลมาแค่ปลูกต้นไม้อย่างเดียวเนาะมื้อนี้มีตัวมา,าเว้าเรื่องเกี่ยวกับความในใจของคนลาวที่มีตัวสินค้าของไทยเนาะและ้วก็ตอนนี้คือมีตัวก็จะไปพักล่างมือก่อนแล้วก็เราจะมามีตัวจะมาเล่านะคะว่า,าความรู้สึก ที่มีต่อสินค้าของไทยเป็นยังไงนะคะแล้วก็วัยรุ่นาลาวเขาจะชอบนิยมใช้สินค้าไทยหรือเปล่านะคะตอนนี้คือจะล้างมือก่อน นะตอนนี้คือมิตะไปล่างมือมาเป็นทีมห้อยเนาะคอนเทนต์ของมือนี้โบเพียงแตปลุกต้นไม้อย่างเดียวนะ้ำซมมือนี้มิโตจะมาว่าเกี่ยวกับสินขาของไทยเนาะคืออ่าคือหลายๆคนจะหูเนาะคนเรามักนิยมแล้วก็มักใส,ส่สินขาของไทยทุกโจมก็เลย,ว,ยว่าวิโตยักว่าความในใจ ของคนลาวที่มีต่อสินค้าของไทยเนาะจะเป็นตัวแทนของคนลาวเลยก็ว่าได้นะแต่ว่าอาจจะโบเมนร้อยเปอร์เซนต์เลยเนาะอาจจะประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซนต์เนาะที่คนลาวมีความหูสึกเนี่ยนี่คือกับคือกับมิโตหูซึกตัวสินค้าของไทยเนาะก็คือสินค้าของไทยสําหรับมิโตเนาะเป็นสินค้าที่แบบคุณภาพเนาะแล้วก็การันตีว่าเจ็ดสิบเปอร์เซนต์จะเป็นคือมิโตเนาะคือแบบหลายๆคนจะคิดว่าสินค้าของไทยมันคุณภาพแน่นี่เลยคุณผู้ชม คือดีมากนะคะแล้วในที่นี้บูมเม,นม้น่าใส่แต่สินค้าของไทยเนาะในชีวิตประจําวันของอดอ้วยเฉพาะมิโดเนาะเราจะใส่สินค้าของหลายๆประเทศเลยคุณมซมบอกว่าจะเป็นจีนเนาะโดยเฉพาะเลยจีนแล้วก็เวียดน,นามพอมเนาะแล้วก็อันหลักๆก,ก็คือของไทยเนาะอาร์มโลวาเดลว่าเฮือนของโตเนาะประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นสินค้าของไทยคุณมซมบอกว่าอาหารการกินบอกว่าเครื่องใส่สืยต่างๆเนาะ แล้วก็หลายๆครอบครัวก็จะเป็นประมาณนี้ประมาณมีตัวการันตีว่า70%็ดสอร์ของครอ,อบครัวเนาะคือพอเพียงแต่เท่านั้นนะผู้ชมแชมพูไงเซ็มพูกับใส่เซ็มพูของไทยเนาะคือ,อหูสึกว่ามันเฮ็ดให้ผมนุ่มนะจ๊ะแล้วก็เฮ็ดให้ผมงางามอย่างนี้นี่นะแล้วก็บอว่าจะเป็นครีมอาบน้ำของผู้หญิ่งไงของผู้ชายในสบ,บู่แล้วก็ เครื่องซักผ้าต่างๆเนาะรวมทั้งเกลือแต้งน,นวัวเอ้ยเกลือเกลือแทพจะใส่ของลาวเนาะเพราะว่าเกลือแทพผลิตอยู่ลาวเนาะแล้วก็จะมักใส่เกลือของลาวหลายกว่าจะเป็นแต้งน,นวัวน้ำปลาสดหอยกะปิพวกนี้ทนมนมต่างๆเนาะจะเป็นสินค้าของไทยหมดเลยอ่าโดยเฉพาะเงินของวโดนอเก่าสิบเปอร์เซ็นต์เลยแล้วก็รวมทั้งเสื้อผ้านี เสื้อผ้าต่างๆเนาะแล้วก็รวมทั้งอาหารการกินเมื่อนี้แต่ก็มีมาโซ์หอมนี่ขนมขนมที่ิี่โตมักเนาะที่ที่มักแค่แ่มันจะเป็นขนมตะวันเนาะแต่ว่าไปซอกื่ออยู่หานบ้านเฮาแล้วมันโบมีผู้ชมขขเขาบว่าเมดแล้วนะจ๊ะแล้วที่สำคัญก็คืออืาสำหรับคนลาวที่มีที่อ่มามักใส่ สินข่าของไทยมีต้องหูซว่าปจัจจัยหลักๆมันจะมาจาก3ปัจจัยเนาะอันที่หนึงด้วยความว่าประเทศเฮาติดกันเนาะแล้วก็การขนส่งม่ยังค่อนข้างสะดวกทำส่งค่อนข้างสะดวกสบายเนาะแล้วก็อันที่สองก็คือ,อทั้งด้านการเว้าภาษาการสื่อสารมันเข้าใจกว่า,าบทอ,อื่นเนาะ สื่อสารแล้วก็รวมทั้งวัฒนธรรมของเฮาคล้ายๆกันนุ่งซมกันใส่ชีวิตประจําวันเนาะการอาวัฒนธรรมแหละเออแล้วก็เขาบอกก็เข้าใจกันหลายกว่าเนาะมันก็นเลยเฮตุให้เขามีความเชื่อมั่นโตสินค้าไทยหลายขึ้นเนาะแล้วก็ที่สําคัญอันที่สามก็คือคุณภาพนั่นเองซม คุณภาพต้องมาก่อนเสมอนะคะแต่ที่ว่านี้บุเมบว่าคุณภาพของสินค้าบนอื่นมันบุดีนาะโดเสพอของจีนโมเวียดบอกดีมันก็นดีคือกันบุ๊ม,มแต่ว่ามันจะเป็นความเสื่อของคนลาวมาแต่โดนแล้วเนาะทีะ่มีความเสื่อว่าสินค้าไทยมันนี่นี่ไุ๊มบแล้วตอนนี้คือมีตัวกับผู้ว่าอะไรเนาะขอกินขนมกน,นะจ๊ะกินขนมโซมนะจ๊ะอุย้ย อันนี้จะเป็นขนมของไทยเนาะมีตัวมักกินทีสุดตัวนี้ขนมตัวนี้กับขนมตะวันโดดเผ็ด่ะเนาะกินทุกวันนะคะเ,เรื่องน้ำหนักเอาไว้ก่อนนะคะขอกินโชว์ขนมไทยนะคะนี่อร่อยมากเลยตอนนี้อยู่ในบ้านเนาะเมย์กำลังสีข้าวนี่ตมแล้วก็คนที่ถือกล้องก็หลานเนาะรานสาวอืมอร่อยมากเลย อร่อยมากนะคะกินทุกวันนะคะคุณผู้ชมอันนี้จะเป็นขนมไทยเนาะสวนบ้านของอิสันนะคะคุณผู้ชมจะเป็นประมาณน,นี้เหือเนาะมันอยู่ติดๆกับสวนเลยนะนี่เราที่สำคัญเนาะที่อันบราเว่เสื้อผ้าแล้วก็ของกินเนาะรถจักรก็จะเป็นรถจักรของไทย,ยคือแบบฮอนด้าที่นี่คุณผู้ชมคือแบบเออ คือสมัยเฮียนเนะาะบอกว่าจะเป็นเกือผ้าโบสุดนักเฮียนบบจะมักแต่ของไทยหลายกวา่านาะคือแบบเขามีความเชื่อว,ว่ามันโอ้มันหรูกว่าอะไรอย่างเงี้ย <dunno> แต่ที่จริงมันก็แบบคือคือกันทะเลนอง <ella> แล้วที่สําคัญก็ค,คือตอนนั้นมันบ้านบ้านบ้านโยรวก็คือแขวงโบแก้วเนาะมันจะติดกับเสียงของน้คุณผู้ชมแต่ว่าที่จริงเขาก็เอาข้ามมาขายหันหละเอาข้ามแต่ไทยมาขายอยู่หวยทรายเนาะ ที่จริงเขาซื้ออยู่ห้ซทรายก็ได้เครืองะนะแต่ว่าเขามีความหิดมีความแบบมีความหิดว่าข่ามไปซื้ออยู่ไทยมันดีกว่าเออแล้วก็ไปองค์เรียนมายัางเขาก็วอาว่าเออคอยไปซือออ้อยูอันไทยมายังจะดีข่ามไปซื้อ,อยูห้านี่ฮะนั่นคือแบบดูอินเตอร์ไปเลยอะไรเนี้ยนะคะอันนี้ความจริงคุณผ <c oughs> ู้ชมแล้วก็ที่สําคัญก็คือโทรศัพท์คือกันโทรศัพท์เพราว่าจะเป็น i p h o n ซ s a m s งอ g ป p p ้ Huawei ี i v o ต่างๆ่นะทุกยี่ห้อเนาะขั้นถ่าแบบ เออบอกว่าเขาขายอยู่แบบศูนย์ของจีนหรือว่าศูนย์อเมริกาหรือว่าศูนย์ฮ่องกองสิงคโปร์ไปยังแค่ไหนนะคนเราจะโบคอยมกักนินยมใส่ปันดายเนาะคนเราจะนินยมใส,ส่ศูนย์ไทยคุ้มสมดูโกอินเตอร์มากเลยดูหรูมากเลยอะไร่งเงี้ยคือคือสมมติมีมูสองคนไปสืหอหัตว์เนาะ คนนึงอ่าจะได้ศูนย์ของจีนเนาะแล้วก็คนนึงจะได้ศูนย์ของไทยเนาะโดยเฉพาะไอโฟนจะนี่นะคุณผู้ชมคือแบบสาวๆวัยรุ่นกําลังฮิตกันจังเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าอ่าในเมื่อสื่อมาแล้วมามา,มาลมการธนาเขาจะาสมมติของขอยมันศูนย์ไทยศูนย์จีนยังเขาจะแบบเออศูนย์ไทยคือแบบเลิศน,นะคุณผู้ชมเขามีความเสื่อมด้วยนั่นเพรว่าจะเป็นธงธงไพ่ไปงงเฮียนนะเออที่จริงเขาก็เอาขามมาขายอยู่ลาวหันแหละ ขามาขายอยู่ไหตซ้ายเนาะโดยเฉพาะคนอยู่บเกียวเนาะแต่ว่าเขามักนิยมขามไปสื่ออยู่ไทยุมชมเออประมาณนั่นแหละแล้วก็ทุกอย่างเลยมอเตอร์ไซค์คือกัหรถเว็บร้อยนะคุมรถจักรทุกชนิดท,ทุกอย่างแหละถา้าถ่ายมนอ่ามาแต่ไทยเนาะศูนย์ไทยสิเขาจะฮิดเขามีความเสือ่อมันจะดีกว่านะที่จริงสินค้าแบบมาแต่ศูนย์ไม่อย่างก,กระแตดยโดนเสื่อว่ามัน เท่าๆกันทานเละหุ่สมท่านหาเงินเ่าถึงสินข้าคุณภาพามังกดจะได้ใช่ไหมแต่ว่าคนลาวส่วนใหญ่มักจะมักนิยมของไทยเนาะมันเป็นความเชื่อมาแต่โดนแล้วแหละสำคัญมาเฮาใสมาโดนแล้วขนาดตะ้วบากายเป็นแบบความเชื่อต่อรุ่นลูกรุ่นล้านอะไรต่างๆนะก็ต้องเอฟซีไทยก็ต้องได้ดีใจเนาะคือแบบมีตัวการันตีเลยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ลาวจะน้ำใสสินค้าของไทยเนาะ แล้วโดยเฉพาะอาหารมักไม้นี่ก็คือกันทงซมเขาจะเอาข้ามมาแต่ไทยแล้วก็มาขายเนาะโดยเฉพาะคืออยู่โบกเกียวเพราะว่าข้ามไปข้ามมามันสะดวกเนาะโบเกียวมันจะติดกับเสียงของของประเทศไทยหนิุณมกินขนมกินมาคนเดียวสามฮอรสี่ฮอเลยคุณชมนี่แต่เาเมื่อกี้ก็กินไปแล้วขนมสัตกลกเนาะตัวนี้บู๊ว่าเอออันนี้บบเมนของไทยเนาะ อันนี้น่าจะแมนของผู้หัวของประเทศของจีนบอกรือว่าอันพมา่บอกประจับเนาะแต่ว่ามื้อนี้ขอกินขนมไปก่อนเด้อลุงซุคืออันนี้ก็เป็นของไทยเนาะอ๋อคือง่ายๆแบบความในใจของคนลาวที่มีต่อสินค้าไทยคือแบบให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยฮะ <c oughs> มีคนมาลุมนะกําลังถ่ายคลิปอยู่เขามารุมนล้คือง่ายๆนั่นตัวอยากให้่ยวหั สินค้าของไทยคือดีเวอร์ต่อคนลาเนาะเขาจะใส่ประมาณมีการันตีว่าจะ10%ทั่วประเทศเนาะบวกกับอาลอยเนาะเพราะว่าเพราะว่าอันสำหรับแขวงของวิโตคือติดอยู่ไทยแล้วจะใส่เลยอืมแต่ว่าบางแขวงคือแบบภาคใต้โบสินะภาคใต้โบสิจะติดเวียดเนาะก็เลยว่าอขออาจจะใส่สินค้าของเบียดหลายกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นหลายๆคนอาจจะคอมเมนต์ว่า คนลาวามีผลิตภัณฑ์บอกมีเนาะแต่ก็่คือเพื่อนเพื่อนหูประเทศลาวายังน้อยเนาะแบบเนื้อ,อทีก็น้อยแล้วก็มันคนจนํานวนคนก็นยังน้อยก็เลยว่าการพัฒนาก็พัฒนาตอนนี้พัฒนาหลายแล้วเนาะแต่ว่ายังยัง,ยงอ่ยังน้อยกว่าประเทศเพื่อนบ้านเนาะก็ค่อยๆปอยไปเนาะหลายๆอย่างประเทศลาวก็ผลิตใส่เองจมแต่ว่าหลายๆอย่างประเทศลาวก็ยังได้นาเข้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้คันท้าไครมากคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ซับสไคร์แลวก็กดแชร์ให้เป็นเด้อสำหรับมื้อนี้เพียงเท่านี้สบายดีไกินขอนมตอก่อน